ไปจับมันก็ไม่อยู่หรอก
แปะไว้ไง กี่ต้นน่ะ
เอากี่ต้น
เอาให้พ่อสวยสวย
ฮะ
สามก็ได้เฮ้ยไม่เอาสามไม่เอา ติดให้มันรอบๆไปแหละ
เก้าต้นมันจะพอ
เดี๋ยวไม่ใช่มันวิ่งมาตามมา มืดแล้ว หอมมากเลยอ่ะ
เนี่ยกำลังดี พอเยอะกว่านี้มันก็จะ
โอ้
มันนั่งอยู่โต๊ะไหน
มันหก
นั่งอยู่โต๊ะไหน
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีเลขหก
เหรอ ตรงไหนอ่ะ
7
เออ
8
เออแปดแปดแปดเลขแปดดี
เลข8ไม่มี infinity
เออ โอเค
มา แล้วนั่งอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะได้จุดถูกอยู่ตรงนู้นแหละ
มัน
แล้วไฟแช็กอะ
มาไปเช็คนะ
เออ
มันเดี๋ยวต้องไปคืนเขาวันเนี้ย
โห
อย่าลืม
เดินริมนี้
แอบในป่าก่อนได้ไหม
เดินริมนี้
ขอแอบในป่าก่อน
มันอยู่ฝั่งไหนฝั่งเดิมที่เราเคยนั่งปะ
เดินตรงไปก็เจอเลย
อ๋อตรงที่เราเคยนั่ง
โต๊ะเดิมที่เรานั่งจำได้ปะ
เออนั่นแหละตอนนั้นแหละดีเพราะมันจะมองไม่เห็น
แต่มันอะนั่งที่เดิมเลย
โอ้โหลมแรง ต้องเอาถ่านบังไว้
จริงๆอะต้องเอาเทียนอีกอันนึงมา เอาเทียนอีกอันนึงมา อ๋อรู้แล้วลงมาทางไหน ยกไอ้นั่นขึ้นดิเธอมายืนฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ อืม เก๋อะร้องนำไปเลยเนี่ย
ให้แมวน้ำร้อง
อะไรให้แมวน้ำร้อง
แฟนเธอนะ
เออ
น่าจะเป็นเรียนแบบที่ดับว่าบ
เอาเลยดิ
เก๋ไปน้ำหน้า
อืม
Happy birthday to
มา กินข้าวมากินข้าวแล้วกินข้าวร้านข้าวเพื่อน
Happy birthday to you.
เอาเค้กมาให้เออ
Happy birthday, Happy birthday,
ครับครับครับ
Happy birthday to you.
ครับ
Happy birthday
จะได้ไหม
<laughs>
ครับ
อวยพรได้
ขอพรก่อนดิ
เอ้ยขอพรอวยพร
ไม่อวยพร
พอเก๋
อย่าเจ็บอย่าจนพอ โอ้ทีเดียวดับเลย
ได้ข่าวว่า
งง
ช่วยชีวิตเกย์ชนะอกหักเหรอ
ช่วยแรงไปหน่อย
นั่งอ่านเฮ้ยตายแล้ว
กดลงไปดังปึ๊ก ว้าวแล้วใจเสียแล้วกระดูกหักแน่เลย
ดังกึกเลย
แล้วสรุปหักหรือไม่หัก
เออ ไม่รู้แรงตัวเองไงก็แบบเออมันหายใจไม่ออกอ่ะก็ไม่รู้จะทำไงก็บอกให้
เขาบอกไม่หักกระดอก
ดอกแล้วเขา
เก๋ก็บอกให้กดเบาๆก็ กดเบาๆค่อยๆโน้มลงไป